มากินแกงป่าไหมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะ
ฝนหยุดตก
มา ได้เวลาทานข้าวนะครับพี่น้อง
ฝนจะตกบ่
แกงป่าก็ได้นะ
วันนี้ก็กินแกงปลานะที่แม่ยายนะไปยกยอนะครับพี่น้อง
กินข้าวเย็นบ่พี่
ติบข้าวอีเบะบ่
กันว่าอยู่นี่ติว่านั้นนี่เฮือหมาแม่นบ่
ติบข้าวอีเบะ
แม่
ยกไว้ให้คุณให้เขา
ไว้เอาหมาเจ๊ละเนาะ เอากินข้าวอุ่นล่ะ
อีป้ามาต่อยโจ๊กเสื้อติดเบิดดอกเป็นข้าวเย็นข้าววันนึ่งเบิด
ปลามัน
ได้กินข้าวเย็นเฮามาแล้วได้กินข้าวเม็ด
มาแม่ทำกินแกงป่ามาลูกมา
น้ำเฮาได้
ไม่เป็นไร
มีเบี้ยไปซื้อป่าได้
มันกินไม่ได้
แคบหมูก็ยังมีกิน มาซอยหน่อย
มันเป็นพระอิฐพระปูนเลยทั้งเยอะจัง
เจ้าสียางเลย
บ่าวปุ้ยมาเธอละไปรู้เบิ่งต้นอย่างนะ
มาได้มันมาเลย
เจ้ามีเจ้าฝนตกด้วย
มันมามันจะมากินข้าว
ว่าปุ้ย ไปฝนหยุดเลย
ไปก่อน
ไม่สอน
ฮะ
แล้วเฮ้ย
สัญญาเขาค่อยอะไรมือที่โตก็แล้ว
แม่ว่าอยู่สัญญา
สัญญาสายัน
มันไม่มีอยู่จริง
ค่อยไม่เคยเรื่องของแท้เลย
นี่มาต่อย
ที่ดีพ่นเนาะปลาดุกน้อยเนาะ
มีเท่าหัวเราในมือปีนี้ปีนาหมดแล้ว
ปีหน้าก็เป็นผู้บ่าววัดตื้นเก้าจริง
ไม่ไปแล้ว
ถ้ามันยี่สู้มันไปผูปีนามา
ยังไปน้ำพลอยได้สิ
หัวมาเลย
ถูแท้
ซื้อกันลูก
ปีนี้ถ้าชวน
โอ้เราก็มีเธอไป
ชวนบอก
โอ้เราไปมื้อนี้ถ้าไม่ไปมื้อนี้ถ้าชวนไปเขาไปมื้อ
ไปมือนี้ก็ไปแน่นอน
กันหมายถึงหมาย
สมมติว่าไงสมมติว่าไง
อ๋อ
โอ้เราไปมื้อนี้นี่เนาะ
มันมีไปมือหัวไป
เอาไม่ไปมื้อนี้
มัน
ถ้าไปมือโอ้เราไม่ไป
ว่าเรามีว่ามันไปนั่นต้องไปบัดนี้ มันเราไปไปเลย
เอาเลี้ยงตัวไหน
ฮะ
เอาเลี้ยงตัวไหน
ไม่ได้เติมน้ำมันเลยหรอก
เราไปที่นากินเบ็ดดีกว่า
เดี๋ยวข้างแล้วเนาะ
ซื้อไหมถ้าเราเจอน้ำมันกันอยู่กัน
สั่งเอาเงินเติมน้ำมันเนาะ
อืม
กูก็จนเว้าเยอะเลยไปส่งรถคุณแม่พาน้องไอเดียไปเที่ยวหน่อย โอ้ยแม่ขับรถไม่เป็นคุณครูละว่าพาไปแน่ โอ้ยจ้ะ
ถ้าเราปลูกหัวเจือหญ้ากันเถอะ มันโซนเขาเนาะ ไม่เห็นบ่
มาฝาก
อืม ปลูกมาออกมาฝักเสือเนาะ มันเต็มมันก็ได้มันบ่ได้เอาได้เข้าก็ไม่ได้
ปูมาฝากขนาดเท่าระขายห้องมาฝาก มันเป็นมา
หน่วยห้าก็จะเข้า15 บาทบ่ย่ามนะ
เรื่องนี้จานคิดนะปุ๋ยเยอะมาฟังนี้
มันไม่ได้เลย
นับมือละเพง
ซ้ำนี่นะ ซ้ำจานหนึ่ง15 บาทเอ้ย 30 บาท
เพงเด้อมาฝากว่ามีเพงบ่
กันเฮาได้แล้วถึกเบิกทุกอัน
เป็นห้องนะหน เขาไม่ได้ขายไม่ได้ขายเปล่าอยู่ฮะ
มันไม่ได้ขีดเนาะ
พักมือเขายังเยอะ
เออ มีได้เผลอเก็บมาแล้วเขาจะขายเฮากันเนาะ
อืม
ผมได้หลายนะที่ผมมารับเอาเด้อมาฝากนะ เอาปูอยู่บ้านมะนาวน่ะ ของอยู่นายไปเด้ ปูเฮอหน้านึงอะ ได้บักหลายตันนึงได้
ผู้ช่วยก็เห็นได้แน่นอนปีนี้นะ
กว่าปลูกมัน
เดี๋ยวนี้ก็จะปูตะกวางอยู่
ไข่กบต่อเฟิงเฮาก็งาม เงาะ
นี่ไรแล้วดูก็เจอเยอะว่าจะน้ำแห้งมายากเลยขาผู้อยู่ พอปลูกปีนั้นนะดูกตะกายเนาะ คือยังไม่ปีนี้ก็ยังได้มาเอา
ได้เลย
<coughs> มาแล้วครับพี่น้องทานข้าวด้วยกันนะครับ
เขาจะพอเขาไม่ได้ทาคลิป
จะลืมดิ
จนลืม เปิดหัวเขาก็เตือน
จะโดงจะรู้แต่ฮิตไว้เนาะอันนี้จะลุงกันฮะ โอ้ยน่าละวะน่ะ ลงจากเพื่อมันไปย้ายก็มันอ้อเฮ้ย ที่จริงมันอยู่ด้วยอันกันเอาตัวนั้นอยู่กับเบื้องนี้
ได้เขาผู้เจ้ากับยายทองนั้นถึงจะ
มันเด็บไปตั้งห้าแล้วตัวนั้นน่ะ ยายทองมาเลยมาเอาอ่ะ มันได้อยู่
โอ้ ลึกน้อยนุ่งอ่ะ
เนาะ อืม
ไกลเลยเนี่ย
มันจะกินไก่แล้วเพราะว่ามันจะชวนมากินปลาไก่
ไปสองคืน
ไม่
สองคืนนี้ยังบอก
กิน
ขนม เดี๋ยวจะกินเค็มบ่
เรามันก็กินของ
โอ้ย ลืมชวนพี่น้องนะมาครับพี่น้องทานข้าวนะครับ
เออเอาละโอ้โหอยู่ผู้เดียว
ดีรถมอเตอร์ไซค์นะ มันคือหยิบอยู่หมา
อืม
อยู่ตอนนี้เหรอ
คือตัวแล้วก็ไปแต่สวมสวมไอ้น้องก็เบิ่งอันเดียวนี่แหละบ่
ความเขาอีลา
เราเธอมีในยานเนาะ ผู้สาวรักก็กระทือจะรักกับเรา
เขาอีลาอยู่ เอาก็ดอกเขาอีลากัน
มันน้อยเลยธรรมดาเนาะ
อีก
เขาไม่ทันเคยเห็น
อีจ่อยไข่แล้วมันจะไปมันเชื่อ
มันพันโรงเรียนอยู่หัน3 ปีละเบ๊ะ
เออก็มันไม่ได้ไปเลยค่ะ
เบิ่งคอยรื้อตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
กังเงียนมาพัดคู่พัดปล่อยเฮอเอาไป ยางลิ้นหลานนำมาลานเต่าง่อยนะเห็นแต่นักเรียนเนาะ ทำกิจจัดกิจกรรมมัน
คู่
รวมกับโรงเรียนหรอวะคุย
คู่ไปงานบ่มัน ว่าเนี่ย
อืม
ล่าคู่เสย
บางคนเอามากันเบิ่งเขาแข่งเรืออยู่แต่ผีเนาะเข้าไปเมื่อเนาะ นางเบิ่งเขาแข่งเรือพายเซ้ยอยู่
น้ำไหลน้ำมันไม่อยู่แบบได้
โอ้ยเก่งเนาะ
จะว่าตกต้มมือเลย
มีตุกหลายทำเลย
มีโต๊ะเห็นมีแต่งั้นลงนะ
แล้วงานภาคทีนะ มันได้อันบ่วงว่าเรียนน้ำของโอ้ยสมมติว่าจะถูกมันนี้จะไปสู้พุ่นล่ะ มืดจนว่าเนาะ เขาได้กาดไปแล้วแต่มันไม่ได้
ใช่แล้วหาไม่เป็น
จ้าบ่อนเขาเคยเอาก็ไม่เอา
หนังของบ่จินเคยออกก็มีออก ในส่วนอย่างนะ
แม่ปิดคลิปหน่อย
คลิปนี้สวัสดีค่ะ